เทพีสงกรานต์
ใช่ค่ะเป็นเทพี songkran
ประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ค่ะ
แล้วก็จะมีรองอันดับหนึ่งถึงอันดับสี่
สี่
แล้วก็รวมทั้งรางวัลขวัญใจช่างภาพรวมแล้วก็หกรางวัล
ขวัญใจช่างภาพ
ซึ่ง บางท่านอาจจะได้สองรางวัลก็ได้นะคะ
ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจใช่ค่ะ
แล้วแต่ว่า ใช่ค่ะ
ขออนุญาตครับ
อาจจะ ตรงใจกรรมการ
ขออนุญาต
ค่ะ
ขอเชิญผู้เข้าประกวดที่เข้ารอบที่สองสิบท่านแรกครับ เดิน เดินเลี้ยวซ้ายมาเลยครับเลี้ยวซ้ายมาที่ด้านหน้าคณะกรรมการครับ สิบท่านแรกครับสิบท่านแรก ครับ เดินมาที่แคทวอล์กตรงด้านหน้ากรรมการนี่เลยครับ
ค่ะ
มาที่หน้าคณะกรรมการ สิบท่านแรกนะครับ
คือจะต้องมาโชว์สิบคนทีละสิบคนใช่ไหมคะท่านอาจารย์
ครับ
มาให้คณะกรรมการยนต์โฉมกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ตั้งแต่เบอร์สี่ใช่ไหมฮะตั้งแต่เบอร์สี่ก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้เรียงเบอร์นะครับแต่ว่าที่เราได้จัดเอาไว้นะครับ นั่นแหละครับ เราอย่าไปทางด้านหน้าท่านท่านประธานนั่นเลยครับ
แหมยืนอยู่บนเวทีนี้มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลยนะคะอยู่ท่ามกลางความสวยงาม
ขนาดเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ใช่ขนาดเราเป็นผู้หญิงเรายังมีความสุขเลยนะคะเห็นสาวงาม
ค่ะ เราสองคนก็เลยกลมกลืนไป
นะฮะ แล้วก็ได้เปรียบเทียบครั้งละสิบท่านนะครับสิบสาวงามด้วยกัน
ถ้าน้องๆไม่ไหวก็บอกพี่เลี้ยงนางงามนะคะ มี ยาดมจะดม
กับหลังหันด้านนี้ไหมครับกับหลังหันนะครับขอให้คณะกรรมการดูด้านหลังดูสัดส่วนทั้งหมดเลยนะครับ อ่าดูด้านหน้าแล้วก็ดูด้านหลังให้เดี๋ยวให้นายกดูด้านหน้าบ้าง นะ <laughs> รางวัลตำแหน่งขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชน จังหวัดสมุทรสาครในการประกวดเทพีนางสงกรานต์ของวัดบางปิ้งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้แก่ หมายเลข หมายเลขเจ็ดครับนางสาวสุนิสาผิวบางครับเบอร์เจ็ดครับเชิญด้านหน้าเลยครับ
นางสาวสุนิสาผิวบางนะคะ
ขอสายสะพายก่อนนะครับ
หรือน้องแนน
อันนี้ได้ตำแหน่งขวัญใจช่างภาพไปแล้วนะครับ อย่างครับ
สำนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรสาครส่งเข้าประกวด
ก็ สำนักงานที่ดิน ไม่ทราบทำงานอยู่ที่ที่ดินหรือเปล่านะครับ ยังไงต้องไป
ค่ะ
ไม่มีที่มีที่อยู่ก็ต้องไปขายนะครับติดต่อที่ที่ดิน
พี่ๆนักข่าวนะคะ
ชี้ชัดนี่หน้าเจาะลึกได้ดูเลยนะฮะ สงสัยจะได้ขึ้นหน้าหนึ่งเลยขึ้นหน้าปกเลยนะครับเนี่ยชี้ชัดฉบับหน้า ครับลอง ครับเดี๋ยวรับถ้วยแล้วเดี๋ยวท่าน ท่านสำเนียงเดี๋ยวมอบรางวัลด้วยนะครับ มีเงินรางวัลให้ แปดพัน บาทด้วยนะครับ ครับคุณหมอครับเดี๋ยวมอบ เงินรางวัลเราจะมอบให้ในวันพรุ่งนี้นะครับ เราจะมอบเลยเดี๋ยวสาวงามได้เงินรางวัลไปแล้วเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่มีใครมาร่วมแห่นางสงกรานต์ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
นะคะอดใจรอนิดนึง
รู้สึกยังไงอะครับที่ได้รับรางวัลเทพี songkran Wat bang ping ในครั้งนี้ครับ
ค่ะตอนนั้นเองก็รู้สึกดีใจแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจแนนนะคะแนนดีใจมากๆค่ะ
ครับ
แล้วก็แนนก็จะได้รับตำแหน่งนี้จะนำไปเผยแพร่ประเพณีวัฒนธรรมสงกรานต์ของเราอะนะคะ ให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับรู้สึกยังไงอะครับกับรางวัลที่ได้รับในวันนี้ครับ
ก็รางวัลวันนี้นะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้รับรางวัลนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ แล้วก็จังหวัดสมุทรสาครมากค่ะ ที่ทำให้มีวันนี้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับรู้สึกยังไงกับรางวัลที่ได้รับในวันนี้ครับ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ
ครับ แล้วอยากจะฝากบอกเอ่ออะไรกับท่านคณะกรรมการแล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมงานในวันนี้ครับ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการมากๆเลย แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่เอ่อทำให้แคทมีประสบการณ์ แล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ครับ